สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นกางเกงโครเชต์ตัวที่สามรหัสคลิปคือ MP003 ep8 ค่ะ เป็นคลิปรองสุดท้ายนะคะ รายละเอียดใน อี พี แปด หลังจากที่เราถักขอบเอวตรงนี้ด้วยลายลูกฟูกใหญ่ สาธิตการถักจะอยู่ที่ อี พี เจ็ด นะคะ ความสูงของขอบตรงนี้เราสามารถปรับได้ตามชอบค่ะ ของต้นแบบถ้าวัดจากจุดเริ่มต้นจนถึงข้างบนนะคะ แปด เซน เรามาดูวิธีจบงานของขอบเอวค่ะ ตอนจบงานนะ แทงลงไปตรงช่องว่างตรงนี้ค่ะ แล้วดึงผ่าน เหมือนกับตอนที่เราถักปกติ ดึงเส้นนี้ออกมา ใช้เข็มปักคอสติชนะคะ เก็บเศษ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำสายรูด สำหรับลายลูกฟูกนะคะ เวลาเราทำเนี่ย ถ้าเป็นลูกฟูกใหญ่ ถักขึ้นมาสูงประมาณ แปดถึงสิบ เซนค่ะ มันจะค่อยๆกระชับเข้า เวลาเราใส่มันจะยืดออกนะคะ เราสามารถปรับได้ตามชอบนะ ขนาด ถ้าไม่ต้องการให้มันรัดเข้ามามากตอนที่เราเริ่มต้นค่ะ อันนี้ของต้นแบบ จุดที่เริ่มต้นจะถักสองหลักลงไปทุกช่องโซ่ ถ้าคุณต้องการให้มันใส่สบายๆกว่านี้ ก็สามารถปรับหลักได้นะคะ เป็นสามตัวก็ได้ในช่องโซ่ค่ะ แถวที่หนึ่งเป็นตัวกำหนด ว่าลายลูกฟูกเราจะเป็นลูกฟูก ทั้งหมดกี่หลักนะคะ ลายมันจะออกมาแบบนี้ เวลาใส่ตรงนี้มันจะเชฟเข้ามาแบบนี้ ถ้าใส่เข้าไปกับร่างกายมันสามารถยืดออกได้ค่ะ เราจะทำสายรูดเพื่อที่เวลาใส่ มัดเข้าไปตรงนี้ นะคะ เพื่อต้องการให้ช่วงด้านบนสุดมันกระชับ ตอนที่เราคำนวณเนี่ย เราจะคำนวณจากตรงหน้าท้องนะคะ อันนี้มันจะสูงขึ้นมา เกือบถึงเอวค่ะ สายรูดเอวนะคะ เวลาเราถักจะต้องใหญ่กว่า ช่วงของเอวที่เราถักตรงนี้นะ เราจะได้เผื่อเอาไว้มัด เวลาเราเริ่ม เราจะเริ่มจากห่วงที่เอาไว้กันเพื่อไม่ให้สายมันหายเข้าไปในขอบกางเกงก่อนค่ะ ตรงนี้นะเราจะคล้องไหม รอบนิ้วค่ะ นิ้วกลาง พันออกจากตัวนะคะ แปดครั้ง เราจะทำเป็นห่วง พอครบแปดครั้งนะ เอาหัวเข็มเนี่ยค่ะ ดึงห่วงนี้เข้ามา ถักโซ่หนึ่ง แล้วปลดออกจากนิ้ว จะได้เป็นห่วงแบบนี้ ถัก X ลงไป ถักให้แน่นๆเลยนะคะ ทีนี้จำนวน X ที่ถักลงไปเนี่ย ห่วงนี้ถักได้กี่อัน เราจดไว้นะ เพราะว่าอีกอันหนึ่งเราต้องถัก จำนวนห่วงเท่ากัน วนให้ครบรอบนี้เลยค่ะ ถ้าใครจะทำเป็นดอกไม้ก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นตุ้มๆก็ได้ แต่ตรงนี้จะทำเป็นห่วง หรือจะใช้เป็นลูกปัดก็ได้นะคะ ลูกปัดแต่งเอาก็ได้ ขนาดปรับได้ตามชอบค่ะ ขนาดจะอยู่ที่เราหมุนรอบนิ้ว มามันจะเป็นห่วงแบบนี้ หลังจากได้ครบแล้วนะ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่าน นับจำนวนไว้ค่ะ เพราะว่าตัว x ที่เราถักตรงนี้จะต้องเท่ากับอีกหนึ่งห่วง แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะ ต่อไปเราจะเริ่มถักสายรูดค่ะ อันนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่งนะคะ โซ่ตัวที่สอง ด้านบนนี้ ดึงห่วงออกมา โซ่ตัวที่สามค่ะ จุดเดียวกัน ด้านหน้า ดูวิธีดึงนะ อันนี้โซ่อยู่นี่นะคะ แทงไปด้านหลังของโซ่ ดึงห่วงเข้ามา ตอนนี้มีสองห่วงละ ต่อไปที่โซ่เดียวกันค่ะ แทงด้านหน้า ดึงห่วงเข้ามา มันจะมีอยู่สามห่วง อยู่ข้างใน แล้วเราก็ปลด ตอนปลดห่วงระวังตัวหัวนี่มันจะมาเกี่ยวนะคะ วิธีไม่ให้เกี่ยวคว่ำลง แล้วปลดออก เอามือจับตรงนี้ไว้ จับตรงคอไว้นะ เราจะถักโซ่จากด้านในก่อน ตัวที่หนึ่ง แล้วเรียงลงมาค่ะ ตัวที่สอง ตัวที่สาม พอครบสามตัว ทำเหมือนเดิม เอามือจับไว้ ดันหัวเข็ม คว่ำเข็มลง ดูหัวเข็มนะ มันจะถูกคว่ำลงค่ะ แล้วดึงมันออก ถอยออกมา พอถอยออกมาเสร็จแล้วถักจากห่วงนี้เป็นห่วงที่หนึ่ง ห่วงสอง ห่วงสาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ทำเหมือนเดิมค่ะ คว่ำเข็ม ถอย ถักโซ่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เป็นการถักสายยาวโดยการใช้โซ่สามเส้นค่ะ แล้วพอเราถักมาระยะหนึ่งนะ เส้นตัวนี้จะกลายเป็นเส้นกลม คว่ำเข็มนะ ถอยออกมา ความยาวตามต้องการค่ะ ตรงนี้เราสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ หุ่นใครหุ่นมันได้เลย ให้มันใหญ่กว่า ยาวกว่า ขอบของกางเกงตัวนี้ ถ้าเราถอยอย่างนี้มันจะติด คว่ำเข็มลง ดึงออก ที่สำคัญต้องเอามือเราจับไว้นะคะ พอจับไว้เสร็จแล้วนะ ถักตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วปล่อย มันจะเริ่มเป็นเส้นกลมแล้วค่ะ นี่ ถักออกมาเรื่อยๆเลย จนได้ความยาวตามต้องการเลยค่ะ วิธีถักลายเส้นลายนี้นะคะ มีสองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือจับตัวนี้ให้แน่น นี่นะคะ จับถอยออกมา อันนี้คือวิธีที่หนึ่งที่สอน จับให้แน่นเลยนะคะ แล้วดึง ให้สังเกตนะว่าอันแรกสุดเนี่ยมันจะยุบลง ประคองให้ดีนะคะ ไม่งั้นหลุดนะ นี่ ถ้าเราไม่แน่น จับไม่แน่นพออันที่หนึ่งมันจะหลุด อีกหนึ่งวิธีค่ะ หลังจากที่มันเข้ามาในนี้แล้วนะ เอามือเราตัวเนี้ย นิ้วกลางเนี่ยค่ะ ปัด ดันนี้นะคะ ดันเส้นมา เส้นมันจะมารออยู่ตรงที่ อันที่หนึ่ง หนึ่งนับจากขวานะคะ หนึ่ง สอง สาม พอเส้นมารอตรงนี้เสร็จ คว่ำเข็ม ถอดออก เนี่ยค่ะ ตอนนี้เส้นมันจะมารออยู่ตรงนี้ละ ถ้าเส้นมารออยู่ตรงนี้ อันสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่หดลง จับให้แน่นค่ะ แล้วเราก็ถักต่อได้ ตอนถักดันหัวเข็มยาวๆ แบบนี้ นะคะ ดัน คว่ำ แล้วเราก็ถักโซ่ ตอนแรกมือมันจะไม่ค่อยชินนะ แต่พอเราถักได้สักแป๊บหนึ่งค่ะ พอมือเราชินเราจะถักได้ไว แบบนี้ แนะนำวิธีดันวิธีที่สองเนี่ยค่ะ จะไว เราจะได้เส้นยาวออกมา ค่อยๆถักออกมา ยาวมาเรื่อยๆ เส้นยาวตรงนี้นะ เราสามารถเอาไปดัดแปลงได้หลายแบบนะคะ เอาไปทำเป็นงาน Irishcrochet ก็ได้ ไปทำสายรูดกระเป๋าก็ได้ อันนี้เราจะดัดแปลงเป็นสายรูดเอวค่ะ พอเราถักออกมาตอนแรกมันจะแบนใช่ไหมเราก็เอามือเราจับเราลูด จับลูดแบบนี้ พอเราลูดแบบนี้ปุ๊บ ลายมันจะกลม มันจะเปลี่ยนจากแบนๆกลายเป็นลายกลมได้ นะคะ ดันค่ะ คว่ำเข็มลง ถักหนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอได้ความยาว ประมาณหนึ่งแล้วเราก็รูด หรือจะรูดทีเดียวหลังจากที่เราถักเสร็จเลยก็ได้นะคะ ออกมาตอนแรกเส้นมันจะเป็นเส้นแบนนะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลัง พอดันมาเสร็จแล้วจับให้แน่น แล้วค่อยถัก มันจะเป็นลายโซ่สามอันเรียงกันค่ะ ถ้าเราเพิ่มขนาดเป็นโซ่สี่โซ่ห้าเส้นมันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเรายังไม่ได้รูด มาดูงานด้านหลัง มันจะเป็นแบบนี้ พอเรารูด จับรูดปุ๊บ มันจะกลายเป็น ออกมาเป็นเส้นกลมๆค่ะ เราใช้ marker สองอันนะคะ ใส่ตำแหน่งตรงด้านหน้าไว้ วิธีร้อยสายจะมีอยู่สองแบบ ร้อยเพื่อให้สายมันโชว์ด้านนอกก็ได้ หรือจะร้อยด้านในก็ได้นะคะ ร้อยด้านในแล้ว สองเส้นมันจะโผล่ออกมาตรงนี้เพื่อมัด อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธี ถ้าใครชอบที่จะร้อยด้านนอกก็สามารถร้อยด้านนอกได้เลย พอเราถักมาจนได้ความยาวตามต้องการนะ ชิ้นงานตรงนี้ เรารวบค่ะ แล้วเราถักโซ่หนึ่ง เหลือไหมไว้ เพราะว่าไหมตรงนี้เราจะต้องเอาไว้ใช้ ทำห่วงนี้นะคะ เหลือไว้ยาวพอสมควร ถ้าไม่พอเราก็ต่อไหมได้ พอเป็นห่วงอย่างนี้เสร็จแล้ว ดึงออกมาก่อน ใช้เข็มปักคอสติชค่ะช่วย วิธีร้อยจะเหมือนกันนะคะ ทั้งด้านในและด้านนอก หนึ่งจุด เป็นตำแหน่งที่จะให้สายมันโชว์ออกมา ถ้าเป็นตรง marker เขียวตัวนี้นะ ถ้าเราให้ตรงนี้เป็นจุดที่มันโชว์ วิธีร้อยด้านในนะคะ แทงตัวนี้เข้าไป แล้วดึงค่ะ เพื่อให้สายมันซ่อนเข้าไปข้างใน มันจะมีอยู่หนึ่งเส้นที่มันโชว์ออกมาข้างนอกแบบนี้ ข้างในนะคะ ตรงห่วงนี้ เราใช้เข็มปักคอสติชค่ะช่วย แล้วดึงห่วงผ่านออกมา ถ้าเราไปเกี่ยวใส่เส้นมันจะดึงยากนะคะ แบบนี้ค่ะ เราร้อยแบบนี้วนรอบ ดูช่วงจังหวะลายนะ แบบนี้ แล้วดึงตัวนี้ลอดออกมา ตอนที่เอาหัวเข็มสะกิดอะค่ะ อย่าให้โดนเส้น ให้มันอยู่ตรงช่อง นี่ให้มันอยู่เฉพาะตรงช่อง ถ้ามันไปเกี่ยวใส่เส้นไหมแล้วเวลาดึงมันจะดึงยาก ร้อยข้างนอกก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราร้อยข้างในมันจะถูกซ่อนอยู่แบบนี้ มันจะมองไม่เห็น ร้อยด้วยวิธีนี้วนรอบค่ะ อันนี้ด้านโชว์งาน ตรงนี้ด้านใน อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านขวา หลังจากที่เราสอดมาจนมาถึงตรงจุดที่เราใส่ marker เราดึงสายมันออกมาค่ะ แล้วตรงนี้ ตรงที่เรามีการรวบเส้นแล้วตรงนี้นะ เราจะพันรอบนิ้วค่ะ จับแบบนี้ พันรอบนิ้วทั้งหมดแปดรอบเหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้นห่วงนี้นะคะ พอครบแปดแล้ว พอครบแปดนะคะ เอาหัวเข็ม ดึงห่วงเข้ามาใกล้ๆกับตรงที่จุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะ ดึง แล้วถักโซ่ ปลดห่วงออกมา มันจะได้ลักษณะห่วงเหมือนกัน ถัก X ค่ะ จุดที่เริ่มต้นนะ ถัก X ก่อนหนึ่งตัว พอถักหนึ่งตัวเสร็จแล้ว เอาหัวเข็มนะคะ มาแทงตรงนี้ แทงเพื่อให้ลายมันเชื่อม ดึงผ่าน หลังจากนั้นถัก X วนรอบ งานออกมาจะหน้าตาเหมือนกันค่ะ ทั้งสองข้าง ถัก X วนรอบให้งานมันออกมากลมๆเหมือนกันกับตอนที่เราเริ่มต้น แล้วเราก็ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บเศษซ่อน เราก็จะได้เป็น หูรูด พร้อมกับตัวห่วงตัวนี้นะคะ ห่วงตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อไม่ให้สายมันหายเข้าไปในห่วง นี่ทำเป็นลายกลมๆ ดึงค่ะ แล้วเราใช้เข็มปัก cross stitch ช่วย ซ่อนเศษไหมนะคะ เอาเข็มปัก cross stitch แทงลงไปในลายที่อยู่ติดกัน เพื่อให้ลายมันเชื่อม ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ให้ลายเชื่อมต่อเป็นวงกลม เอาหัวเข็มแทงลงไปที่เส้นตรงนี้ เพื่อให้เส้นมันมายึดกับวงกลมค่ะ ซ่อนเศษได้เลย วิธีซ่อนเศษนะคะ เอาหัวเข็มตรงนี้แทงลงไปใน X ที่เราถักวนรอบเป็นการซ่อนเศษไหม ซ่อนไปในลายเนี่ยค่ะ ตัดได้เลย มันจะเป็นลายกลมๆแบบนี้ ความยาวเราสามารถปรับได้ตามชอบค่ะ พอเสร็จแล้วตรงนี้นะ เวลาเราใส่เอวเราสามารถขยายได้นะคะ ตรงนี้เราก็มัด ผูกเป็นโบหลวมๆ วิธีรีด ให้รีดด้านในเท่านั้นนะคะ รีดยืดลายออกมา รีดอย่าทำให้ลายแบนนะคะ เวลารีดให้รีดด้านในแบบนี้ แล้วเราจะเห็นลายชัดค่ะ คลิปต่อไปจะเป็น อี พี สุดท้ายนะคะ จะเอา กางเกงตัวนี้ขึ้นหุ่นให้ชมหลังจากที่รีดแล้ว ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ